โอเคครับทุกคนครับอยู่ใน construction ครับผม เอ่อเดี๋ยววิดีโอนี้ครับเขาบอกว่าให้เราไปเอาของอีกเหรอ ซื้ออะไรอีกหนอซื้ออะไรอีกหนอไหนไปดูดิเดี๋ยวถอยออกก่อน ถอยออกก่อน วิดีโอที่แล้วเราก็ลอกไอ้ตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมอ่าหินเหรอ อ๋อต้องเป็นหินอีกนะครับผมเป็นหินนะครับท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเราไปรับหินกันเลยดีกว่า โอ้โห โอ้โหพี่จะบ๊อบบี้อะไรกันตรงนี้เนี่ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเราต้องไปรับตรงไหนวะเนี่ย โอ้โหนี่คือทางที่ใกล้ที่สุดแล้วท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรา อ่า เอาไงดีวะ เอาเดี๋ยวเราขากลับเดี๋ยวเราพาวิ่งเดี๋ยวขาไปเราวับนะท่านผู้ชม โอเคไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวเราวิ่งเอานะครับเอ้ยเดี๋ยวขาเออขากลับเดี๋ยวเราวิ่ง ขาไปเรา อ่าวับเอ้ยเออขามาเราวับนะครับเดี๋ยวขากลับเราวิ่งเอา ก็ตรงนี้ก็จะเป็นหินนะครับทุกคนครับก็เราก็มา รับได้เลยนี่เลย พยายามเลื่อนรถด้วยนะ อย่าจอดอยู่กับที่นะครับผม ถามว่าจอดอยู่กับที่เป็นไรก็ไม่เป็นไรครับผมก็ปกติ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันได้เลยครับผมไป let's go ครับผม อ่ะถอดจอยก่อนจะได้เล่นลื่นๆไป กว่าจะไปถึงเราก็น่าจะหมดอะผมมองว่านะ <laughs> คือผมอยากให้มี เอ่อที่เป็น พ่วงมากเลยนะเป็นหัวลากที่เป็นพ่วงดัมเนาะมันจะได้แบบว่าขนดินได้นะครับผม คือภาคสามมันมีนะทุกคนนะภาคสามมันมีนะแต่ว่า มันภาคนี้มันไม่มีนะครับทุกคนครับโอ้โหนั่นคือว่า น่าเสียดายพอสมควรนะครับทุกคนครับทางตัวนี้เราก็เคยมาทำนะครับงานตรงงานเราตรงนี้ พยายามอย่าชนอย่าตกหลุมนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าหินเราจะได้อยู่กับเราได้เยอะๆเนาะท่านผู้ชมเนาะ งานตรงนี้เราก็เคยมาทำแล้วนะครับผมขุดกันเป็นว่าเล่นเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อย่าตกหลุมอย่าชนนะพยายามนะครับผมนะก็มันอ่าอ่าจะมีผลเสียต่อเรานะครับผมนะก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชม <laughs> พูดอะไรวะเนี่ย อ๋อว่ากันไปนะยุบนะ โอเคครับเหยียบคันเร่งขึ้นแล้วครับผม คันนี้จะเป็นคันสองเพลานะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้เราก็เคยมาทำนะครับนี่ตรงที่เราสต็อกหินนะครับผมใครจำได้บ้าง นะครับผมก็ ล้วนเราก็เคยมาทำหมดแล้วนะครับงานเรา ประสบการณ์เราเยอะครับผมนะงานก็เยอะนะครับท่านผู้ชมคนจ้างก็เขาก็จ้างเยอะนะครับ ตรงนั้นเราก็เคยมาทำครับเป็นสนามแข่งรถนะครับฝั่งนู้นเลยไปสักนิดนึงนู่น นู่นนะครับผมสนามวิบากนะครับผม เอาละครับผมตรงนี้เราก็จะขึ้นเขานะครับทุกคนครับกลางข้างหน้าเราก็จะพา ขึ้นเขาพยายามอย่าชนนะครับท่านผู้ชมครับดูดีๆนะครับผมอันนี้ชนป้ายไม่เป็นไรครับผม ป้าย stop แต่เราไม่ stop เฮ้ยออกไปดิ ออกไปดิ โอ้โหเอาไม่เป็นไรขอแค่มันไม่บังตาเข้านั้นเองเอาละครับตอนนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมขึ้นเนินครับผม โอ้โหขึ้นเขาครับท่านผู้ชมครับ ออกไปหน่อยได้ไหมโอเคขอบคุณพระเจ้าเฮ้ยนั่นไง เอาละครับเหยียบแล้วครับท่านผู้ชมครับเหยียบแล้วครับมาแล้วผมเหยียบไปแล้วนะตอนนี้นะ เอาละผมเหยียบไปแล้วผมเหยียบไปแล้วค่อยๆเหยียบครับอือเจ็ดสิบครับตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วครับเจ็ดสิบแล้วครับลดลงมาเจ็ดสิบครับ หกเก้าแล้วครับผมหกแปดหกเจ็ดหกห้าห้าสามแล้วครับโอ้ผ่อนคันเร่งแป๊บเดียวโอ้ข้ามค่อมเลนค่อมเลนใจเย็นๆนะครับ ฝั่งนี้มีต้นไม้ครับเทศบาลไม่มาตัดเลยไงวะเนี่ยโอ้โหอันตรายครับ เหยียบไปแล้วครับสี่แปดสี่เก้าห้าสิบแล้วครับโอ้โหเหยียบขึ้นเรื่อยๆกันด้วยครับโอ้โห โอ้โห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  โอ้โหขึ้นเรื่อยๆครับโอ้ย เหยียบขึ้นเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับผมมามาเรื่อยๆครับผม ขึ้นเขาครับขึ้นเขาขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาลงห้วยครับตอนนี้ หินเราลดไปนิดนึงแล้วนะท่านผู้ชมครับดูจากมุมขวาล่างนะท่านผู้ชมหลอดสีเหลืองๆนะครับท่านผู้ชมครับ หลอดสีเหลืองๆนะครับอืม โอเคเราก็ไปเรื่อยๆได้เลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับอ่า โค้งนี้เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม โค้งสุดท้ายอืดไหวไหมไหวไม่ไหววัดกุ้ยนั่นไงชนไปแล้ว <laughs> โทษทีพี่รถผมวงกว้างนิดนึงพี่ โหดูวิวดิ สุดยอด ไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหนี่คือเราแบบว่า สายแบบว่า ทัวร์ เขาเรียกว่าเป็นการทัวร์แบบว่าทัวร์ก่อสร้างนะครับผม <laughs> ทัวร์แบบว่าก่อทรงก่อสร้างนะครับผม สั่งหินประมาณเขาสั่งหินประมาณ เอาจนเต็มอ่ะน่าจะผมเดาว่าน่าจะประมาณสามเที่ยวครับผมแต่ว่าผมน่าจะมาเอาเที่ยวเดียวก็พอ โอ้ยดูมันเลี้ยวดิ โอเคครับผมตรงนี้เราก็เคยมาทำนะครับอันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับท่านผู้ชมก็ที่เรามาทำกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเลี้ยวดูนะว่ามันจะเลี้ยวแบบว่าดีฟหรือเปล่า ผมก็ไม่ดีฟนี่หว่า <laughs> อ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นคือที่อะไรนะท่านผู้ชมครับไม่ไม่ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ อ่ะเดี๋ยวเอามาดัมตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผม พยายามจะชนนะครับ โอ้เที่ยวเดียวก็พอแล้วไม่น่าจะถึงสามหรอก <laughs> ผมนึกว่ามันกว้างไงมันไม่กว้างนี่หว่า ปื้อดัมไปเลยครับผม อ่าดัมไปแล้วก็วิ่งไปครับวิ่งไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวผมเอาผมมองว่าเอารถขุดมาเขี่ยน่าจะได้นะครับทุกคน เอาเฮ้ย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  ดัมไปหมดเลย อ๋อ ปึ๊บอ่ะ โอ้ติดรถบด ข้างหลังข้างหลัง เออ เราเอาแค่นี้แล้วก็เอารถขุดเขี่ยเลยได้ไหม คุณดูว่าได้ปะสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณดูว่าพอปะ ถ้าเราเอาอีกมันก็อ้าวผมมองว่าเอาอีกอ่ะไม่น่าพอหรอก เอาอีกไปเลยไม่น่าพออ่ะ เอาดัมไปเลยเดี๋ยวเราค่อยเอามาเขี่ย อันนี้น่าจะพอนะครับ อันนี้น่าจะพอน่าจะพอ <laughs> น่าจะพอนะแบบนี้น่าจะพอนะท่านผู้ชมนะครับ อ่าผมก็จะเอารถขุดไปเขี่ยเนาะท่านผู้ชมทีนี้นะ ผมก็จะเอารถขุดไปเขี่ยนะครับ น่าจะพอแหละ โอ้โหดูดิ โอ้โหดันไม่ไป อ่ะพยายามตักเข้ามาข้างในนะครับผมอย่าตักออกไปข้างนอก อี อือโอ้โห อือดันไม่ไปเลยท่านผู้ชมเอ้ย ดันไม่ไปเลยเลยนะครับครับเนี่ย เฮ้ยโหดันไม่ไปเลยท่านผู้ชมดันไปเรื่อยๆจนมันถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่น่าจะนานนะครับผม อ่า คือผมมองว่ามันไม่น่าจะ โรยหนาขนาดนี้ แต่มันก็หนาอยู่นะ อือไม่น่าจะหนาครับท่านผู้ชม อือโอ้หนักใช้ได้นะเนี่ย หินหนักกว่าดินจริงไหมน่าจะจริงนะครับ เพราะว่าหินเป็นของแข็งนะครับ ดินก็แข็งเหมือนกันนะครับ <laughs> แข็งเป็นบางที่นะครับผม อ่ะแต่ตรงนี้มันเขียวไหม เออว่าเขียวนี่หว่ามันไม่หนาขนาดนั้น ไม่ได้หนานะครับทุกคน ไม่ได้หนาเลย เขาไม่ให้โรยโรยหนาเลยนะครับ ปึ๊บอ่ะ เก้าสองแล้ว เก้าสี่ เก้าห้าเก้าห้าแล้วทุกผู้ชม ปึ๊บอ่ะ เก้าแปดเก้าเก้าเอาเก้าแปดแล้วโอ้โอ้ เนี่ยมันไม่ได้เทหนาเลยว่ะโอ้โหตามจริงเรา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ตามจริงเที่ยวเดียวก็พอนะครับทุกคนนะครับ ไม่ต้องเอามาสองนะครับ เรียบร้อยเรียบร้อยอ่ะเดินต่อเลย จะจบแล้วล่ะเอาเดี๋ยวให้จบเลยนะครับผม อืมเอาให้จบเลยแล้วกันนะครับผมปะเดี๋ยวบทปะ ก็เดี๋ยวบทนี้ผมจะตัดนะท่านผู้ชมนะผมจะตัดเอานะ เอ๊ะทำไมผมยังไม่บททำไมมันมี สี่เปอร์เซ็นต์ วะนะ ทำไมถึงเป็นอย่างไงได้ อ๋อยังบทไม่ได้ครับผม ต้องลงตรงนี้ก่อน ปึ๊บ อ่าโอเคนะท่านผู้ชมเพื่อเป็นการประหยัดเวลานะครับผม โอเคครับ one two ตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมก็เทพื้นอีกนะครับท่านผู้ชม แหมจริงๆเลยเชียวเฮ้ยเราไม่เอาอันนี้ไปคืนเขาเหรอลูกพี่ ฮะพี่ไม่เอาอันนี้ไปคืนเขาเหรอ เนี่ย <laughs> ไอ้กงเนี่ย ไม่เอาไปคืนอ๋อมีปูนนะครับผมมีปูนกับไอ้นี่ด้วย อ่าเดี๋ยวเทให้เดี๋ยวเทให้ มีปูนนะฮะท่านผู้ชม เขาเรียกว่ามีมีปูนกับไอ้ตะแกรงนั้นด้วยนะครับผม อ่ะก็เหลืออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดแล้วกันนะตอนตามจริงตอนนี้ก็หมดเวลาแล้วแต่ว่ามัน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 จบแล้วงานมันจบแล้วนะครับผม เราไม่ต้อง ยืดเยื้อนะครับ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย นี่ครับผมโอเคครับเทงานสุดท้ายครับผมโอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดนะ โอเควัน ตัดโอเคตัดทำเป็นเป็นบันไดนะครับท่านผู้ชมครับ เทเป็นบันไดอ่ะ อ๋อเทเป็นบันไดก็ไม่บอกผมเนาะโอ้โห แหมพี่ก็ ว่ากันไปครับ โรยๆไปท่านผู้ชม อ๋อโรยๆไปว่าไป อ่ะอ่ะ ปึ๊บอ่ะเสร็จยังอ่ะ อ่ะร้อยยังอ่ะโอ้โหคือต้องแบบว่าร้อยต้องร้อยจริงๆนะครับทุกคนครับ อ่ะโอเคร้อยนะครับ อ่ะโอ้โหทางเดินคนพิการอีกอ่ะ อ๋อว่าไปอ่ะ โอเค มีทางเดินคนพิการด้วยนะครับ ปึ๊บมา โอเคครับเทไปครับผมโอ้เทหนาเหมือนกันนะเนี่ย หนาตึ๊บเลยว่ะ อ๋อ อย่าบอกนะว่าอันไกลไปถึงไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อีก นั่นไงผมว่าแล้วอันไกลไม่มันไม่ถึง อืออ่ะ ไกลไม่ถึงอันไกลไม่ถึงก็แปดก็เก้า อ่าโอ้โห มันไกลไม่ถึงไม่เป็นไร อ่ะ เสร็จเรียบร้อยโอ้ย โอ้โหมึงให้กูยกเคนอะไรอีกเนี่ย อ๋อยกโดมครับผมโอ้แล้วไปเอามาจากไหนอีกวะเนี่ยโอ้โห โอ้โหวายงานสุดท้ายวะซานยังไม่จบอีกท่านผู้ชม ยังไม่จบอีกนะครับผมโอ้โหอ่าไม่เป็นไร จบเลยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ ผมไม่ไปทำแล้วโอ้โหโดมบ้าบออะไรมัน <laughs> โอเค ตัดอ่าตอนนี้โดมก็มาอยู่ที่หน้าอ่างานของเราแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวยกขึ้น ไม่แน่ใจว่าใช้เครนตัวนี้จะยกไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ รอดูแล้วกัน ไม่รู้ไหวหรือเปล่านะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย คือผมผมจะจบแล้วอ่ะท่านผู้ชมเพราะว่างานงานมันยืดเยื้อมาแล้วอ่ะ ปึ๊บอ่ะ ไม่รู้ยกไหวหรือเปล่านะโอ้โหยกไม่ได้อีก โอ้โห ไม่เป็นไรโอเค ตัดโอเคตัดมาตรงนี้เลยนะครับผมเขาบอกให้เราเอาออกนะครับเอารวมทั้งถึงเอาของออกด้วยนะครับท่านผู้ชม คือมันให้เรามายกโดมตัวนี้แต่ว่าผมข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน เอ้า แล้วไอ้ตรงนี้ไม่มี ไม่มีตะขอ โอ้โหต้องเอารถขุดมาดันออกนะเนี่ย ไม่มีตะขอนะครับทุกคนโอ้โหบ้าจริงๆเลยวะ อ่ะงานสุดอ่ะจบแล้วนะครับทุกคนจบแล้วจบแล้ว แหมกินเวลามายาวนานเลยวะ โอเคเดี๋ยวเอาอันนี้ไป โหแล้วรถบดขวางทางอีกอะไรวะเนี่ย อืม ปึ๊บ ไปเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไปดันออกนะครับ ปั๊บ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  วานไปครับทุกคนครับ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวเดินไปเลยวิดีโอหน้าย้ายงานใหม่นะครับทุกคนครับงานสุดท้ายแล้วแหละ น่าจะเป็นงานในเมืองนะครับ แล้วพี่จะลงเองทำไมเนี่ยโอ้ โอเคเดี๋ยวไปเอาไอ้ตัวนั้นออก ดูดิมันลงเองอะมันจะลงทำไม โอ้ไอ้บ้าเออ อันนี้คือทำไมเขาไม่เอาไปคืนอ่ะผมงงมากเลยเนี่ย ไอตัวเนี้ยผมงงจัดๆเลยเนี่ย ทำไมไม่เอาไปคืนวะแล้วมันมาอยู่ตรงนี้ปกติมันจะปกติมันจะไปอยู่ไหนอ่ะ อุ้ย ฮะ เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย เอ้า เดี๋ยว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 โอเคทุกคนมันสิบหกนาทีแล้วผมปิดวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวดูกันต่อวิดีโอหน้าแล้วกันนะไปครับสวัสดีครับ